ซินเจียยุอีซินีหัวชัยนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ วันนี้ค่ะเบียร์จะมาสอนวิธีการทำชุดสวยๆแบบนี้นะคะ โอ้โห ง่ายมากๆเลยนะคะ อีกเจ็ดวันนะคะ ไปหาผ้าทำชุดสวยๆแบบนี้กันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มจากเตรียมบล็อกไซส์ที่เราจะทำกันเลยนะคะ เบียร์ใช้เป็นไซส์ S นะคะ เนื่องจากชุดที่เราจะทำเนี่ยเป็นผ้ายืดนะคะ เราจะลดขนาดลงมา สอง นิ้วโดยรอบนะคะ สอง นิ้วก็คือ ห้า เซนนะคะ เราจะเอา ห้า เซนหาร สี่ นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เซนนะคะ หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะถูกปรับเข้าด้านข้างของตัวชุดค่ะ อันนี้เป็นสเกลเล็กนะคะ เบียร์ก็จะปรับให้มันเล็กลง อ่า โอเค เส้นข้างจะได้เส้นใหม่ก็คือเส้นนี้นะคะ ทำทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาปรับคอกันค่ะ จากคอนะคะ บล็อกเดิมเห็นไหมคะ เส้นคอบล็อกเดิมให้เราเอาออกจากเส้นคอนะคะ ด้านข้างคอตรงนี้ ศูนย์จุดห้า ค่ะ และเอาลงจากกลางหน้านะคะ จากปุ่มคอเดิมเอาลง ศูนย์จุดห้า เช่นกันค่ะ อ่ะ ใช้ไม้โค้งตีให้สวยงามนะคะ อืม ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะคะ จากนั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ ที่เบียร์ดีไซน์เนี่ย เห็นไหมคะ ความกว้างของไหล่นะคะ ใช้ที่ สามจุดห้า เซนค่ะ ล้างจุดเลยค่ะ โอเค ลักษณะโค้งนะคะ อ่า เรามาดูกันค่ะ ลักษณะดีไซน์โค้งเนี่ย ก็จะเป็นโค้งลักษณะนี้นะคะ ให้เราเอาไม้โค้งค่ะ วางนะคะ แล้วก็ตีให้สวยงามได้เลยนะคะ จากเส้นรักแร้ก็คือเส้นที่เราปรับเอาเข้ามาแล้วนะคะ โอเค เห็นไหมคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะ เกล็ดของเราเนี่ยจะอยู่ตรงด้านข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเกล็ดค่ะ อ่ะ ให้เราตีเส้นก่อนนะคะ สร้างเกล็ดใหม่ของเขาก็คือตีจากเส้นบ่านะคะ เข้ามาที่ตรงช่วงอก แบบนี้ค่ะ แล้วทำการปิดเกล็ดข้างบนนะคะ จะปิดเกล็ดข้างบนได้เราต้องตัดเส้นเกล็ดใหม่ก่อนค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ พอเราตัดแล้วเราก็จะปิดเกล็ดข้างบนที่เราไม่ใช้ออกได้เลยค่ะ เกล็ดที่เราใช้จะถูกเปิดทันทีแบบนี้นะคะ คราวนี้เห็นไหมคะว่าเส้นที่เราวาดเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เบี้ยวแล้วใช่ไหมคะ ไม่สวยแล้ว ให้เราวาดเส้นใหม่ค่ะ ให้เราตีเส้นใหม่ที่สวยงามนะคะ ไปถึงจุด mark เมื่อกี้นี้ที่เรา mark ค่ะ นะคะ เรียบร้อย อืม จากนั้นค่ะ เนื่องจากชุดนี้นะคะ เบียร์ใช้ผ้ายืดนะคะ ตรงโค้ง วงแขนรักแร้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเกณฑ์เฉลียงนะคะ เราก็ต้องถูกเก็บข้างละ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ขนาดเกล็ดเยอะขึ้น เวลาใส่จะได้แนบติดกับวงแขนที่สวยงามค่ะ แล้วก็ตีเส้นแบบนี้นะคะ อืม เก็บเกล็ดให้ใหญ่ขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตรง ตรงช่วง วงแขนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทำช่วงตัดต่อกันค่ะ เราจะมีตัดต่อตรงช่วงเอวแบบนี้เห็นไหมคะ ตรงช่วงนี้นะ ให้เราวัดก่อนค่ะ จากไหล่ถึงจุดตัดต่อใต้หน้าอกนะคะ เท่าไหร่ของเบียร์วัดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ให้เรา mark จุดค่ะ จากจุดนี้ถึงจุดใต้อก สิบสาม นิ้วนะคะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นค่ะ ด้านข้างค่ะ ก็คือจุดนี้นะคะ ถึงจุดนี้นะคะ ส่วนตัดต่อตรงนี้ค่ะ มีความกว้างทั้งหมด แปด เซนค่ะ ตรงนี้นะ แปด เซน mark เลยค่ะ กลางหน้าค่ะ อ่า ก็คือส่วนนี้ค่ะ อ่า มันจะโค้งขึ้นอย่างนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยววัดออกมา เก้า เซนค่ะ mark จุดค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งกับไม้บรรทัดตี slope ให้สวยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะได้เส้นตัดต่อตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ด้านหลังค่ะ เรามาทำด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง เช่นกันค่ะ เราตัดตัดต่อตรงด้านข้างตัวเท่าไหร่นะคะ ให้เรา mark จุดค่ะ เพราะมันต้องเท่ากัน เพราะมันเย็บต่อกันนะคะ แล้วก็ตีเป็นเส้นตรงได้เลย เดี๋ยวเราจะก๊อปชิ้นที่เป็นชิ้นตัดต่อออกมานะคะ แล้วก็ปิดเกล็ด เพราะว่าส่วนที่เป็นส่วนนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะ เป็นแผ่นเต็มค่ะ ส่วนด้านหลังข้างบนนะคะ เราก็จะทำเป็นแผ่นเต็ม โดยที่เราจะปิดเกล็ดด้านบนกับตรงเกล็ดสองจุดนี้นะคะ เราจะปิดเกล็ดค่ะ เพราะเราจะใช้เป็นแผ่นเต็มนะคะ กลางหลังเนี่ยจุดนี้ค่ะ คือจุดที่เราจะต้องใส่ซิปนะคะ ที่เมย์ไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดแยกกระดาษปิดเกล็ดกันค่ะ จากเราดาบแยกท่อนบนนะคะ เราก็จะไปปิดเกล็ดกันค่ะ เดี๋ยวเบียร์ลองทาบให้ดูนะคะ ว่าส่วนไหนบ้าง ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าด้านข้างค่ะ ชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังด้านล่างค่ะ ส่วนตัดต่อค่ะ แล้วก็ชิ้นหน้าส่วนตัดต่อข้างล่างค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดในกระดาษค่ะ แล้วก็ปิดสกอตเทป ถ้าส่วนไหนที่มันเป็นเส้นที่เบี้ยวไม่สวยนะคะ ให้เราตี ตีใหม่เติมกระดาษตีใหม่ได้เลยนะคะ ให้มันสวยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหักนิดนึงนะ ให้เราตีใหม่ได้เลย ให้เป็นเส้นตรงสวยค่ะ ข้างหลังก็เช่นกันค่ะ อืม โอเค ชิ้นหลังนะคะ เราก็จะปิดเกล็ดที่เราไม่ใช้นะคะ ออกเลย ให้มันเป็นแผ่นเต็มแผ่นเดียวไปเลยค่ะ ไม่มีเกล็ด แล้วก็ตรงไหล่อีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็มาตัดตามเส้นที่ปรับใหม่ได้เลยนะคะ อืม คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเช็คแพทเทิร์นนะคะว่าเส้นที่เราต้องเย็บต่อกันเนี่ยตรงไหม อย่างเช่นด้านหลังแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องวางดูว่าตรงกันไหม เช็คแพทเทิร์นให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างค่ะ ลองวางดูว่าเส้นออกมาแล้วตรงกันหรือเปล่า เส้นเย็บตรงนี้นะคะ อ่า มีขนาดเท่ากันตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงเนี่ยให้เราเติมกระดาษให้ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นวิธีการทำหยดน้ำค่ะ อ่า หยดน้ำตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ความยาวของหยดน้ำตรงนี้นะคะ คือ สิบ สิบจุดห้า เซนค่ะ อ่า แล้วก็วัดจากกลุ่มคอที่เราปรับแล้วนะคะ ลงมา สิบจุดห้า เซนเลยนะคะ จากนั้นความกว้างของหยดน้ำนี้นะคะ อยู่ที่ สอง เซนค่ะ เราทำแพทเทิร์นครึ่งเดียวก็คือ หนึ่ง เซนนะคะ เราก็ใช้ไม้โค้งนะคะ ทรงโค้งตรงนี้ให้สวยๆ แล้วก็ตีไม้บรรทัดตรงๆแบบนี้ขึ้นไปค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ และเราก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดได้เลยนะคะ ตามเส้นนี้ อ่า เดี๋ยวตอนตัดผ้าเนี่ย เราก็ตัดตามเส้นนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทบผ้าค่ะ มาค่ะ มาต่อการทำกระโปรงกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเบียร์จะตัดท่อนบนออกไปเลยนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ โอเค เริ่มจากเส้นเอวตรงนี้นะคะ เป็นเส้นกระโปรงของเราค่ะ กระโปรงนะคะ จากไหล่ถึงชายกระโปรงเนี่ยก็คือ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ หรือเราลองวัดดูตามความชอบของเราเลยนะคะ กระโปรงเนี่ยตียาวลงมาค่ะ ให้ตั้งฉากเลยค่ะ ตั้งฉากกับเส้นสะโพกนะคะ ตามความยาวที่เราต้องการค่ะ โอเค จากนั้นค่ะ เราจะมาทำการสอบกระโปรงกันนะคะ จากเส้นสะโพกลงมา ห้า เซนนะคะ มาร์กจุดค่ะ จากเส้นสะโพกลงมา ห้า เซน มาร์กจุดนะคะ ทั้งหน้าหลัง เพราะว่า เพื่อความสวยงามค่ะ เวลาสอบมันจะสอบในตำแหน่งที่สวยนะคะ ถ้าสอบ ตรงเส้นสะโพกเนี่ย บางทีจะ แนบก้นเกินไปนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เรามาร์กจุดผ่าค่ะ จุดผ่าจากเส้นเอวค่ะ ถึงจุดผ่าเนี่ย สามสิบเก้า เซนนะคะ ต่อไปเรามาสอบค่ะ สอบเนี่ยจากกระโปรงปลายกระโปรงเนี่ย สอบที่สวยงามเนี่ยอยู่ที่เอาเข้าเอาข้างเข้านะคะ สามจุดห้า เซนค่ะ มาร์กจุดเลยค่ะ สอบไปถึงเส้นที่เบียมเอาลง ลงมา ห้า เซนนะคะ ถึงจุดนี้นะ ต่อ อันนี้คือจุดสอบที่สวยงามค่ะ พอดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเนื่องจากชุดนี้เนี่ยจะให้สวยขึ้นไปอีกนะคะ เบียร์จะปรับด้านหน้านะคะ เฉพาะชิ้นหน้าเนี่ยเข้ามาอีกค่ะ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เฉพาะชิ้นหน้านะ เพื่อให้ดูสวยงามเวลาเดินนะคะ ให้ลากเส้นไปถึงจุดผ่านะคะ เฉพาะชิ้นหน้าค่ะ โอ้โห กระโปรงง่ายแล้วไวมากค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแพทเทิร์นค่ะ ข้อควรระวังสำหรับกระโปรงนะคะ กระโปรงเนี่ยมีเกล็ดให้เราลองปิดเกล็ดดูนะคะ เพราะว่าเวลาเราลองปิดเกล็ดดูเห็นไหมคะว่ามันจะเส้นมันจะเบี้ยวนะคะ ให้เราเติมกระดาษไว้เลยค่ะ แล้วก็ปิดแล้วก็เจียนให้เส้นสวยนะคะ เท่านี้กระโปรงเราก็จะสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เส้นเนี่ยพอเราปิดเกล็ดปุ๊บมันก็จะหัก ให้เราตีเส้นใหม่ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเส้นใหม่ของเราค่ะ ทำเหมือนกันแบบนี้นะคะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลย ชิ้นหลังก็จะน้อยหน่อย เพราะว่าเกล็ดมีขนาดเล็ก ถ้าเกล็ดใหญ่ก็จะเห็นชัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวกระโปรงนะคะ ท้ายค่ะ เรามาทำปกจีนกันค่ะ เริ่มจากเราไปวัดเลยนะคะว่าคอในแพทเทิร์นของเราเนี่ยได้เท่าไหร่ คอหน้านะคะที่ไปวัดคือ สิบเอ็ด คอหลังคือ แปด ค่ะ จากนั้นค่ะ ตีเส้นตรงนะคะ ให้เป็นความยาวของคอหน้าบวกคอหลังค่ะ คอหลัง แปด คอหน้า สิบเอ็ด ความกว้างของคอนะคะ ตัวนี้เบียร์ใช้ สามจุดห้า ค่ะ ก็ตีตรงตั้งฉากขึ้นไปนะคะ จากนั้นเราใช้ไม้โค้งนะคะ โค้งไปจากจุดนี้นะคะ ถึงจุดนี้ค่ะ วางแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เป็นตั้งฉากค่ะ ตามความกว้างของคอค่ะ คือ สามจุดห้า นะ และเราก็ตีเส้นนี้เป็นเส้นคอเลยนะคะ ย้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราใช้ไม้โค้งค่ะ โค้งให้สวยๆนะคะ เรียบร้อย อืม แล้วเดี๋ยวจะตัดเส้นจริงออกมาให้ดูนะคะ ว่าคอเป็นลักษณะไหน คอตัวนี้เนี่ย เราใช้ผ้าคูณสีได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ผ้าจริงเป็นตัวคอด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมอัดกาวนะคะ เพราะคอต้องอยู่ทรงนิดนึง เรียบร้อย จะเป็นลักษณะนี้ ข้างหลังตรงนี้ค่ะ กลางหลังตรงนี้เบียร์จะให้เขาใส่เป็นกระดุมมุกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่คล้องค่ะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวคอ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเดรสตัวนี้นะคะ ส่วนใครทำแล้วก็ส่งภาพมาอวดกันบ้างนะคะ หรือถ้าใครสนใจมาเรียนกับเราได้นะคะที่ เอ็น เอฟ เอส ค่ะ เรามีสอนออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกนะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย